งานเพลงต่อไปนะครับ ผมต้องขอออกตัวไว้สักนิดหนึ่งว่า เมื่อวานผมกลับจากงานที่ประจวบ มีคุณแม่คุณเดือนนะครับ ผู้บริหารค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้ดูทาง TikTok นะครับ ซึ่งเขาชอบเพลงเพลงนี้มาก ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ด้วย แล้วเขาก็ให้ผมแกะตอนตีสามเพื่อที่จะมาร้องงานนี้เป็นงานแรกคอนเสิร์ตแรกแล้วก็ครั้งแรกของผมด้วย ขอบคุณครับ ชื่อผลงานเพลงว่าลองฟังแลครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชอบใช่ไหม มาช่วยกันร้องด้วยนะ โอ้โห แกอ๋อโอเคครับ แสดงว่าถ้าหน้าตาดีผิดก็ได้ ขอบคุณครับ อยากบอกทุกความรู้สึกที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดึงหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดที่ตรงไม่หาแลงออกไป ช่วยกัน รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆจะลองเดินเข้ามาแค่แค่ได้ยินในไรบ้างไหมมาและเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอแล้วรักข้างในที่มีจะล้นปี ลองฟังแลและน้องเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วฉันเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันอยู่ตอนนี้ โลกทั้งใบตอนนี้ มันมีแค่เธอนะรู้ไหม